ชุดไฟหน้าเนี่ยก็จะมี ไฟเป็นดวงดวง4ดวงนะครับ แล้วก็มีไฟ LED นี่ยาว อารมณ์ของความเป็นสปอร์ตมันเกิดขึ้นมาโดยฉับพลัน เพราะว่าดูนะครับลักษณะของเบาะนะครับ สีเนี่ยมันค่อนข้างจะออกไปในแนวที่เป็น contrast นะครับ ซึ่งมันให้อารมณ์ของความเป็นสปอร์ตมากทีเดียว และรุ่นนี้ก็มีกล้องมองรอบทิศ 360 องศาปุ๊บ รุ่นนี้นะครับมีกล้อง 360 องศานะครับ โอ้ด้านท้ายนี้ก็สามารถที่จะบรรทุกสัมภาระได้เยอะนะครับ รวมทั้งความพิเศษนะครับของตัวนี้ก็คือมี glass roof glass roof เนี่ยยาวตั้งแต่ด้านหน้า ไปจนถึงด้านหลังเลยนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Auto Society นะครับ ช่อง YouTube ที่มีเรื่องราวดีๆ ในเรื่องราวของยานยนต์มาฝากคุณผู้ชมนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ Auto Society ภูมิใจนำเสนอนี่ครับ รถ SUV นะครับ ที่เราอาจจะเห็นวิ่งกันอยู่บนท้องถนนมาสักระยะหนึ่งแล้ว เพราะว่านี่คือ Minor Change ของ TOYOTA COROLLA Cross นะครับ วันนี้นะครับผมนำเอา TOYOTA COROLLA Cross ในรุ่น Premium นะครับ เอามาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ สิ่งแรกที่เราเห็นโดยสายตาเลยนะครับ เมื่อเวลาที่เรามองมาด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็คือกระจังหน้าอันนี้ดีไซน์ใหม่นะครับ ใหม่หมดจริงๆนะครับ และ feeling ของมันนะครับ หรือว่าอารมณ์ของการออกแบบกระจังหน้าเนี่ยออกแบบให้เรามองแล้วรู้สึกได้เลยว่านี่คือรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้าในการขับเคลื่อน แต่ว่ารุ่นนี้เป็น HEV นะครับ ก็คือ 2 ระบบนะครับทำงานโดยน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็พลังงานไฟฟ้าที่เกิดจากแบตเตอรี่นะครับ ดูดีไซน์ด้านหน้านะครับ ต้องบอกว่าเขาดีไซน์มาได้ใหม่หมดจดจริงๆนะครับ ไฟหน้าก็ค่อนข้างสวยนะครับ มีไฟตัดหมอกนี่ครับ เส้นสายนะครับ ลูกระยิบระยับ อันนี้กำลังเป็นที่นิยมเลยนะครับ รวมทั้งด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี่ก็เป็นช่องดักอากาศด้วยนะครับ ตรงนี้มี ไฟตัดหมอกนะครับ รวมถึงตรงนี้นะครับ ชุดไฟหน้าเนี่ยก็จะมี ไฟเป็นดวงดวง4ดวงนะครับ แล้วก็มีไฟ LED นี่ยาว ไอ้เจ้าไฟ4ดวงข้างบนเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ส่องสว่างไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าในเวลาที่เราตีไฟเลี้ยวนะครับ สีดวงนี้มันจะทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไล่กันมาเลยนะครับ เพื่อให้คนที่ขับตามหรือว่าคนที่อยู่ด้านข้างอะไรเนี่ยมองเห็นได้ชัดว่าเรากำลังจะเลี้ยวนะครับ มาดูด้านโอ้นี่ครับล้อแม็กนะครับล้อแม็กนี่เป็นล้อแม็กขอบ 18 เลยนะครับ เป็น two-tone นะครับสีดำนะครับตัดกับสีเมทัลลิกเงานะครับ สวยงามมากมีสัญลักษณ์ของ HEV นะครับเพื่อบ่งบอกว่ารถรุ่นนี้คือไฮบริดนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นกระจกมองข้างซึ่งเป็นสี two-tone นะครับรวมถึง ด้านข้างนี้ด้วยนะครับด้านข้างนี้เขาไม่ได้ติดสเกิร์ตนะครับเขาแค่เล่น สีขึ้นมาให้มันแตกต่างเพื่อลดความรู้สึกทางสายตานะครับลดระดับความสูงของความรู้สึกทางสายตา ซึ่งรถ SUV ส่วนใหญ่ก็จะมาประมาณแนวนี้ครับไล่มาจนถึงด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ชุดไฟก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับมีไฟท้ายนี่ไฟท้ายดวงที่3นะครับ ก็มีให้แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยก็จะต้องมีสัญลักษณ์ Corolla Cross นะครับรวมถึงโลโก้ Toyota ที่ มีเส้นสีฟ้ามาเป็นองค์ประกอบเพื่อที่จะบอกว่านี่คือรถไฮบริดนะครับ ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายก็มีการเล่นสีนะครับเพื่อให้มันดูมีความเป็นพรีเมียมนะครับขอดูด้านหลังนิดนึงก่อนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยใช้ขาเตะได้นะครับแต่เมื่อกี้เอาง่ายนะครับ โอ้ด้านท้ายนี่ก็สามารถที่จะบรรทุกสัมภาระได้เยอะนะครับ ข้างล่างนี้ก็มีอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือตัวเองนะครับในเบื้องต้นเวลาที่เกิดอุบัติเหตุหรือว่ารถมีปัญหานะครับมีไฟส่องสว่างนะครับมีที่คล้องนะครับคล้องของได้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวาสองข้างเลยนะครับ แล้วก็มีตัวที่ดึงสำหรับบัง นะครับก็ได้เหมือนกัน เนี่ยครับ ปึ๊บตัวนี้สามารถดึงมาคล้องได้ก็บังไม่ให้มองเห็นได้นะครับ เวลาปิดก็ ปิด ดูรวมๆแล้วนะครับต้องบอกว่า Toyota Corolla Cross ตัว Minor Change ตัวนี้นะครับออกแบบมาได้ค่อนข้างจะดูสวยงามดูพรีเมียมนะครับเพราะว่าเขารู้จักการให้สีนะครับการเล่นเส้นสายเนี่ยมีความกลมกลืนกันมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าตัวพรีเมียมเนี่ยด้านในจะมีอะไรบ้างครับ ก้าวเข้ามานั่งภายในนะครับต้องบอกว่าความรู้สึกแรกเลยเนี่ย อารมณ์ของความเป็นสปอร์ตมันเกิดขึ้นมาโดยฉับพลันเพราะว่าดูนะครับลักษณะของเบาะนะครับสีเนี่ยมันค่อนข้างจะออกไปในแนวที่เป็น contrast นะครับซึ่งมันให้อารมณ์ของความเป็นสปอร์ตมากทีเดียวนะครับต้องบอกว่าเขาเข้าใจที่จะออกแบบรวมทั้ง ดีไซน์ของเบาะนี่นะครับก็เป็นแบบ Captain Seat นะครับเป็นเบาะสำหรับนักแข่งคล้ายๆแบบนั้นครับแล้วก็มีเส้นสายตรงเนี้ยนะครับที่จะให้ความรู้สึกที่มันพรีเมียมขึ้นมาในส่วนของคอนโซลหน้านะครับ ดูรวมๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างจากของเก่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็มีการเพิ่มลูกเล่นนะครับในเรื่องของเส้นขอบอะไรขึ้นมาเนี่ยให้มันดูมีความเป็นพรีเมียมขึ้นนะครับ จอตรงนี้นะครับ 10.1 นิ้วนะครับรองรับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันต่างๆ ได้หลายอย่าง เนี่ยครับก็จะเล่นบลูทูธก็ได้ครับ ฟังวิทยุนะครับนี่ Apple CarPlay Android Auto USB นะครับข้อมูลของรถก็ได้โทรศัพท์ก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นเรื่องราวของ แผง control แอร์นะครับ ก็จะมีเรื่องของเนี่ยครับพัดลมแอร์นะครับ เรื่องของอุณหภูมินะครับ ก็สามารถที่จะควบคุมได้ด้วยตัวเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นที่วางของนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เพิ่มเข้ามาก็คือมีเบรกมือไฟฟ้านะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยดีไซน์ต้องบอกว่าสวยงามมากทีเดียวนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่องของไฟในห้องโดยสาร ฟังก์ชันอื่นๆ ก็ดูจะไม่แตกต่างจากตัวเก่าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าภายในเนี่ยมันดีไซน์ลงตัวของมันอยู่แล้วครับ จากตัวพรีเมียมเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้มาถึง Corolla Cross อีกตัวหนึ่งนั่นคือตัว Urban Prestige นะครับ ตัว Urban Prestige เนี่ยมันมีความแตกต่างจากตัวพรีเมียมก็คือว่ามันมีการเพิ่มเติมชุดแต่งเข้ามานะครับ ข้างหน้าเนี่ยเหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวเมื่อสักครู่นี้ที่ให้คุณผู้ชมได้ชมไปนะครับ สิ่งที่โดดเด่นนะครับก็คือเรื่องของกระจังหน้านะครับ ซึ่งต้องบอกว่าก็ออกแบบได้เหมือนตัวพรีเมียมเมื่อสักครู่นี้นะครับ มาแบบเดียวกันเลย แต่ว่ามันมีการเพิ่มเติมชุดแต่งเข้ามานะครับเนี่ยครับเป็นสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตหน้าแต่งขึ้นมานะครับ สวยงามมากทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูว่านอกจากสเกิร์ตหน้าแล้วนะครับ ด้านข้างมีอะไรบ้างนะครับสเกิร์ตเนี่ยนะครับมันจะมาตั้งแต่ด้านหน้านะครับ ตามมาจนถึงด้านข้างนะครับ นี่คือสเกิร์ตข้าง นะครับ ปึ๊บแล้วก็ยาวมา จนถึงด้านท้ายนี่ครับก็จะมีสเกิร์ตท้ายนะครับ ซึ่งก็จะมีดีไซน์ด้วย นะครับ ตรงนี้มันมารอบคันนะครับ แล้วก็มันมาในดีไซน์ที่สอดรับกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้รถรุ่นUrban Prestige เนี่ยมันดูมีความเขาเรียกว่ามีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ ในการที่จะทำให้รถมันดูเด่นด้วยนะครับ ในส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เราก็จะเห็นว่า มันก็จะมีไฟ เบรกดวงที่ 3 นะครับ มีกล้องบันทึกภาพด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้เอาจากตัว Premium Luxury นะครับ เอามาแต่งเพิ่มนะครับ ก็จะมีกล้องบันทึกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ นอกจากนั้นนะครับรถรุ่นนี้จะมี เซ็นเซอร์ทั้งหมด 8 จุดด้วยกันนะครับ ด้านหน้า 4 แล้วก็ด้านหลัง 4 นะครับเนี่ยครับ 1 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมี 4 จุดเหมือนกัน นอกจากสเกิร์ตรอบคันแล้วเนี่ยนะครับ ก็ ยังมี นี่ครับ แผงท้ายนะครับ อันนี้เป็นชุดแต่งนะครับที่เพิ่มจากสเกิร์ตเข้ามานะครับ ซึ่งมันจะทำให้รถเนี่ยดูสวยงามขึ้น ชุดแต่งทั้งคันนี้นะครับ มูลค่ารวม 23,900 บาทนะครับ เรียกว่าราคาเนี่ยยังเท่าเดิมกับชุดแต่งของ Corolla Cross เมื่อ generation ที่แล้วยังไม่มีการขึ้นราคานะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครสนใจก็ต้องรีบๆไปดูกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้างครับ เข้ามาในห้องโดยสารก็ต้องบอกว่าว้าวเหมือนเดิม เพราะว่าดีไซน์ของเบาะนะครับเป็นสีตัดกันนะครับเป็น two-tone อันนี้เป็นสีเทา ดำนะครับ แล้วก็เบาะนั่งนี่เป็นสีแดงนะครับ ก็ให้อารมณ์สปอร์ต ได้ค่อนข้างดีทีเดียว เบาะที่นั่งนี่ปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้า นะครับ เดี๋ยวดูซิว่าด้านหน้าของคนที่นั่งอันนี้ไม่นะครับ อันนี้ปรับมือนะครับ เฉพาะด้านคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้านะครับ จอนะครับ 10.1 นิ้ว เหมือนคันเมื่อสักครู่นี้นะครับ รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แต่ว่าตัว Urban Prestige อันนี้จะแตกต่างจากตัว Premium เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือมันจะมี Wireless Charger ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีช่องชาร์จUSB Type C มาให้อีกหนึ่งช่องนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง 2 รุ่นนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับเบรกมือไฟฟ้าก็เหมือนกันนะครับ มีมาให้เหมือนกัน เรียกว่าข้างในดีไซน์มาคล้ายๆกันนะครับ ต่างกันก็ตรงจุดนี้เท่านั้นนะครับ และรุ่นนี้ก็มีกล้องมองรอบทิศ 360 องศาปุ๊บ รุ่นนี้นะครับมีกล้อง 360 องศานะครับ อันนี้เพิ่มความสะดวกสบายในเวลาที่ขับในทางแคบนี้เราจะได้เห็นนะครับ ก็ถือว่าให้มาได้เยอะพอสมควร นอกจากกล้อง 360 องศาแล้วนะครับ ยังมีกล้องบันทึกภาพด้านหน้าและด้านหลังด้วย นี่คือกล้องตัวหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนั้นก็จะมีกล้องบันทึกภาพด้านหลัง อันนี้เอาไว้เวลาที่ เกิดอุบัติเหตุจะได้มีหลักฐานนะครับ อันนี้ก็สำคัญทีเดียว รวมทั้งความพิเศษนะครับของตัวนี้ก็คือมี glass roof นะครับ ตัวนี้เขาเปิดไว้ให้แล้วนะครับ glass roof เนี่ยยาวตั้งแต่ด้านหน้า ไปจนถึงด้านหลังเลยนะครับ อารมณ์ของด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็มีแตกต่างจากรุ่นเก่าบ้างพอประมาณ เดี๋ยวผมจะไปนั่งเบาะแถวหลังนะครับ ดูว่าจะมีอะไรบ้างครับ ปึ๊บมาเข้ามานั่งเบาะแถวหลังแล้ว ก็ legroom ใช้ได้นะครับ แต่ว่าผมมันเป็นคนตัวเล็กนะครับ แต่ว่าด้านนี้จะกว้างกว่าหน่อย เพราะว่าอันนี้เก้าอี้มันปรับดันมาด้านหลังเยอะนะครับ ข้างหลังนี้จะมีช่องชาร์จนะครับ2ช่องด้วยกันนะครับ แล้วก็มี ช่องแอร์นะครับ สามารถที่จะ ปรับจะปิดก็ได้นะครับ เปิดก็ได้ แล้วก็ตรงนี้นี่ เป็นที่วางแก้วได้อีก2ใบ ตรงนี้ก็ได้อีกใบหนึ่งนะครับ โอ้โห เยอะจริงๆ จะเยอะไปไหนเนี่ย แต่ก็ดีนะครับ เพราะว่าสมัยนี้มันบางทีนั่งหลายๆคนนะครับ คนหนึ่งก็จะมักจะมีแก้วประจำตัวนะครับ แก้วส่วนตัวของตัวเอง นะครับ นี่มีที่จับ แล้วก็มีที่ไว้ห้อยของ นะครับ เรียกว่า ให้มาแบบ จะเรียกว่าแบบจุกๆก็ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้ประโยชน์ได้แทบจะทุกจุดภายในรถนะครับ นี่คือไฟของที่นั่งด้านหลังนะครับ ก็โดยรวมนะครับด้านหลังนี่ก็โอเคเลยนะครับ นั่งสบายดีนะครับ และนี่ก็คือ Corolla Cross นะครับในตัวที่เป็นเวอร์ชั่นแต่งนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้นะครับถ้ายังไม่มีชุดแต่งเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นตัว Premium Luxury หรือว่าตัวท็อปนั่นเองนะครับพอเอาตัวท็อปมาใส่ลูกเล่นเข้าไปอีกนะครับด้วยชุดแต่งของ Corolla เนี่ยนะครับก็ทำให้รถมันดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าสนใจสำหรับใครหลายๆคนทีเดียวนะครับ อันนี้จะใช้แบบส่วนตัวก็ได้ หรือว่าจะใช้แบบมีครอบครัวที่ไม่ใหญ่มากนะครับ มีพ่อมีแม่นะครับ ลูกสัก2คนอย่างเงี้ย ไปไหนก็ไปกันได้สบายๆนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของ New TOYOTA COROLLA Cross ใน Generation ล่าสุดนะครับ เอามาให้เป็นข้อมูลสำหรับใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถ SUV อยู่นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และ Auto Society นะครับใน action ต่อไปนะครับ จะมีเรื่องราวของรถรุ่นไหน ยี่ห้อไหน คอยติดตามชมกันได้ทาง YouTube แห่งนี้ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ